โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่ในส่วนเกม Roblox ในส่วน map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับหลายคนก็สงสัยกันนะครับ มันเปลี่ยนได้จริงหรือเปล่าพี่สำหรับดาบคู่โอเด้งที่จะเปลี่ยนสีนะครับผมย้ำว่าเปลี่ยนสีได้นะครับถ้าเราไปโหวตช่วยกันนั่นเองนะไปโหวตยังไงนะครับคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนแบบละเอียดเลยนะครับก็คือหลุดมาจาก Twitter นั่นเองนะครับแต่ก่อนจะไปเปิดคลิปกันเหมือนเดิมครับผมเราต้องไปสุ่มผลกันก่อนนะครับดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับใครมีสูตรอะไรเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะสำหรับสูตรพี่ก็คือวิ่งรอบคนสุ่ม3รอบนะครับ2แล้วก็3นะครับจากนั้นกระโดดบนหัวคนสุ่มนะครับ1ครั้งโอเคจากนั้นก็ สุ่มได้เลยครับผมดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับขอให้เป็นผลหลักล้านเลยแล้วกันเนาะ มา 390,000ฟุบหุย เคผลสัตว์เอาว่าเฮ้ยช่วงนี้มีแต่ผลดีๆว่ะเอาจ้าใครมีสูตรอะไรนะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเก็บเลยละกันโอ้โหเก็บได้ด้วยเพราะว่า พี่เพิ่งไป จัด part เก็บผลปีศาจมานะครับก็แบบช่วงนี้ก็จะเก็บได้เยอะหน่อยนะครับแบบผลแรๆก็มีผล2ผลอะไรอย่างนี้นะครับนี่ผลสั่นมาแล้วมี2อันหรือกี่อันวะโอ้โหมี3อันครบละนี่โอ้โหอย่างอื่นยังไม่ครบเลยโอเคนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือมีผลหิมะเปิดนั่นเองนะครับเปิดขายเนาะในส่วนนี้นะครับนี่อันนี้เป็นของเมื่อวานที่อัดคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะนี่นะในราคา2.4 ล้านนั่นเองนะครับใครซื้อทันเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับสำหรับใครที่ซื้อทันสำหรับผลใหม่นะเป็นผลหิมะเลยผลหิมะเป็น skill แบบไหนนะครับนี่เป็นแบบนี้ พี่ก็มีถาวรเลยนะครับครบทุก skill ด้วย skill แรกก็จะเป็นแบบ skill Z นะครับชาร์จพลังแล้วก็ปล่อยครับตู้มโอ้โหอลังการจัด นะครับแล้วก็ skill X เป็นยังไงชาร์จเหมือนเดิมนะครับแต่พลังเนี่ยจะยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมนะครับดูเอฟเฟกต์เนี่ย ปล่อยตุ้ม เป็นไงนี่ โอ้โห มาดู skill C กันบ้าง skill C กดค้างหรือเปล่า skill C ก็กดค้างนะครับแล้วก็ปล่อยเป้ง โอ้โหดูเป็นก้อนเมฆออกไปนะครับ แล้วบอกพี่บอกเลยว่า skill V เราต้องแบบซูมออกมาไกลๆนะ skill V อ่ะนี่ skill V กดปุ๊บดูโอ้โห อลังการจัดดูนี่ ดู เท่จัดบอกเลยว่าเท่จัดนะส่วน skill F เนี่ยก็จะเป็นการบินนะครับนี่เป็นการบินขึ้นไปแบบเหนือฟ้าเหนืออากาศเหนือจักรวาล <laughs> นะครับนี่ประมาณนี้นะก็บินได้เรื่อยๆนะไม่มีตกเลยนะครับถ้าแบบเราฟาร์ม mastery ครบเรียบร้อยนั่นเองนะครับก็ จะประมาณนี้เลยสำหรับผลใหม่ผลหิมะนั่นเองนะหรือผล blizzard ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ในทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมสำหรับ การโหวตเพื่อจะได้สีดาบคู่โอเด้งนั่นเองนะครับและทีนี้มันได้กี่สีครับผมเราต้องดูจาก สีฮาคิของเรานะครับตอนนี้ทั้งหมดมันมีกี่สีเนาะเราก็เข้ามาที่ตรงนี้ตอนนี้เนี่ยอัปเดตทั้งหมดเนี่ยน่าจะมี15สีป่ะนะครับหรือว่ามีกี่สีก็คอมเมนต์บอกพี่ละกันนะครับน่าจะมี15สีแหละสีใหม่ล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมอะไรนะกิจกรรมที่แบบแจกฟรีอ่ะฮาคิแจกฟรีประมาณนั้นนะสำหรับสีที่15นะครับก็จะเป็นสีมันสีแบบสีมิ้นท์น่ะเอาง่ายๆสีมิ้นท์นะเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูเลยนะครับนี่สีแบบนี้ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ใส่สีผิดเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงอ๋อมันต้องเปิดใช้งานปะเปิดใช้งานเรียบร้อยนี่ไง มายัง มายังมายังมายัง มายัง หรือว่าเป็นสี EGB อยู่ ไอ้ RGB อยู่ ยังไงยังไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วนี่ไงเราต้องออกมาตรงแสงข้างนอกเนี่ยเป็นสีแบบสีมิ้นท์เขียวๆเข้มๆนะครับเห็นไหม อันนี้เป็นสีใหม่เป็นฮาคิฟรีนะครับที่เขาแจกตอนนั้นเนาะในส่วนอีเวนต์นั่นเองนะครับใครทันก็คอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับแต่พี่ขอใช้เป็นสี red สีแดงเลยละกันนะครับนี่ วัยรุ่นสีแดงปิดเปิดใหม่ครับแชะ แชะนี่ไงสีแดงที่เท่เลยโอ้โหเถื่อนจัดครับทีนี้มาเรามาดูกันดีกว่านะครับที่หลุดออกมาในส่วน Twitter นั่นเองนะครับในส่วนการโหวตนะครับเพื่อจะลุ้นเอาสีฮาคิ เปลี่ยนเป็นสีของดาบนั่นเองนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บ Red Shop เป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่อยากซื้อ ID ไก่ตันราคาถูกนะครับไก่ตัน 1-6 หมัดนะครับก็คือสุ่มหมัดนั่นเองนะครับในราคา 59 บาทนะครับสุ่มผลตื่นด้วยนั่นเองนะครับราคาโคตรถูกในสต็อก 310 ID เลยนะครับหรือว่าใครชอบสายเสี่ยงดวงนะครับก็จะมีสุ่มไก่ตันราคา 1 บาทมีโอกาสเกลือสูงนะครับสุ่มผลตื่นด้วยสุ่มหมัดนะครับสุ่มทุกอย่างนะครับอันนี้ราคา 1 บาทเองแล้วก็จะมีไก่ตัน 6 หมัดในราคา 89 บาทนะครับแล้วก็จะมีผลพระตื่นโมจิตื่นดาบคู่โอเด้งนะครับใครอยากซื้อลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเข้ามาหน้าแรกเนี่ยนะครับก็ให้เรากดสมัครสมาชิกนะครับให้เรียบร้อยกดเข้าสู่ระบบจากนั้นกดที่เติมเงินตรงนี้ตามเมาส์พี่เลยนะครับแล้วก็กดที่อ่างเปานะครับแล้วก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติใส่ลิงก์ซองอ่างเปาเสร็จเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับจากนั้นเครดิตพี่มีอยู่พี่เติมมา300นะครับเดี๋ยวพี่จะมาซื้อทางด้านของไก่ตันนะครับการันตีเลเวล2004ถึงเลเวล2450นั่นเองนะครับเป็นไก่ตัน 1-6 หมัดนั่นเองนะครับมากดซื้อไปเลยพี่ขอแจกสัก3รหัสละกันนี่เลยนะครับแต่ใครที่อยากซื้อเนี่ยนะครับพี่แนะนำเลยนะครับทางเว็บเขาแนะนำมาให้อัดคลิปตั้งแต่เริ่มซื้อจนเข้ารหัสถ้าเข้าไม่ได้เนี่ยสามารถเอาคลิปนั้นมาเคลมรหัสใหม่ได้นั่นเองนะครับมากดซื้อไปเลยครับผม3รหัสแจกฟรีๆครับปุ๊บเรียบร้อย3รหัสนี้เลยนะครับพี่แจกฟรีๆเลยนะครับใครใส่ได้เอาไปก่อนเลยใครไวใครได้นั่นเองนะครับเป็นรหัสไก่ตันฟรีๆเลยนะครับใครอยากซื้ออยากสุ่ม ลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับก็จะเป็นทวิตคนนี้เลยนะครับสำหรับทวิตเตอร์ของ RIP Indra นั่นเองนะครับเป็นเหมือนแบบ ทีมงานแอดมินหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับผู้ติดตามโอ้โห 430,000 คนเลยนะครับผมก็คือเขาได้โพสต์ไว้นะครับเมื่อ3โมงนะครับหรือ3ทุ่มวะ3โมงแล้วอะนะครับวันที่2นะครับที่ผ่านมานี่แหละนะครับก็คือเขาโพสต์ว่านะครับเนี่ยเขาเปิดให้โหวตนะครับก็จะมี yes กับ no นะครับโอ้โหตอนนี้คนโหวตไปเนี่ย 94.8 เลยนะครับที่โหวต yes ไปนะก็คือเขาถามว่านะครับเราควรจะทำดาบคู่โอเด้งนะครับที่ ถูกสาปเปลี่ยนสีได้เหมือนโมจิ V2 ไหม นะครับเหมือนแบบว่า เขาถามเนี่ยเขาถามประมาณว่าอยากให้ดาบคู่โอเด้งเนี่ยเปลี่ยนสีตามฮาคิของเราหรือเปล่าประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมี yes กับ no นะครับ2คำตอบตรงนี้นะครับเราก็มาโหวตกันช่วยกันเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ทวิตเตอร์ตัวนี้เนี่ยไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยเพื่อจะมาโหวตช่วยกันนะครับถ้าเรา yes เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะได้ทางด้านของ สีดาบคู่โอเด้งที่เปลี่ยนตามยังไงเปลี่ยนตามสีฮาคิของเรานั่นเองนะครับผมเวลามันเปลี่ยนสีไปเนาะอาจจะแบบโคตรเท่เลยนะครับประมาณนั้นนะครับผมเนาะก็อย่าลืมเข้ามาโหวตกันด้วยนะครับแล้วก็ในทวิตคนนี้เนี่ย ในส่วนโพสต์ล่าสุดของเขาเนี่ยก็จะเป็นโพสต์นี้เลย นะครับโพสต์เมื่อ 10 โมงนะครับ59 นาทีนั่นเองนะครับในส่วนนี้เนี่ยที่พี่รีวิวไปเมื่อวานนะก็จะเป็นเอฟเฟกต์ skill C นะครับเอฟเฟกต์ skill C ของ ผลโมจินั่นเองนะครับถ้าเราใช้ skill นี้เนี่ย มันจะแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะ skill C เนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะครับเรามีฮาคิสีไหนก็ช่างนะครับพอเราใช้ skill C เนี่ยมันจะเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับจะไม่เปลี่ยนสีตาม สีฮาคิของเรานั่นเองส่วน skill อื่นก็จะเปลี่ยนสีตามฮาคินะครับที่เราเปิดอยู่ปัจจุบันนั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือเขาจะอัปเดตมาใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าจะอัปเดตมาตอนไหนนั่นเองก็ข่าวก็จะประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมเข้ามาโหวตกันด้วยนะครับตอนนี้พี่ก็โหวตไปละพี่โหวต yes ไปนะครับก็คืออยากให้แบบ ดาบคู่โอเด้งเนี่ยเปลี่ยนสีได้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรสวยโคตรเท่แน่นอนนะครับตอนนี้เนี่ยมันก็เปลี่ยนแค่สีแดงนะครับดาบคู่โอเด้งเนาะเนี่ยเห็นปะถึงเราจะเปลี่ยนแบบสีฮาคิก็ช่างนะครับมันก็เป็นสีแดงอยู่ดีนะครับสำหรับ ทางด้านของดาบคู่โอเด้งนะเดี๋ยวพี่จะลองเปลี่ยนเป็นสี อะไรเดี๋ยวสีเขียวแล้วกันอ่ะพี่เอาสีเขียวตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ปิดเปิดตรงนี้มากันปั๊บเปิดฮาคิเห็นไหมโอเคสีเขียวละ ปึ๊บแล้วพี่จะเดินไปดูนะครับแล้วก็ดาบมันก็เป็นสีแดงอยู่ดีนะครับเห็นไหม พี่ปิดอันนี้ก่อนปั๊บปึ๊บปึ๊บเห็นปะ มันก็เป็นสีแดงอยู่ดีนะครับเอฟเฟกต์ตัวนี้มันเป็นสีแดงอยู่ดีนะครับโอเคประมาณนี้ นะครับฟุบนี่เห็นนะ นะครับไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับก็มาสอนโหวตกันนะครับรีบไปโหวตกันนะครับให้ได้เยอะนะครับเพื่อจะอัปเดตต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นสีตามฮาคินั่นเองนะครับมีประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับลาตัวไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ